สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้ครูคีโอจะมาให้ 2 วิธีคิดที่จะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จและมีความแตกต่างอยู่บนออนไลน์ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูคีโอหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครูคีโออยากรู้ว่าคนที่ติดตามเพจครูคีโอเนี่ย ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง หรือว่า เป็นคนที่กำลังเป็นมือใหม่ แล้วอยากมีผลลัพธ์ทางออนไลน์อยู่ไหม ใช่เป็นคนนั้นไหม คุณใช่เป็นคนนั้นไหม หรือว่าคุณกำลังทำงานประจำอยู่ แต่ว่าอยากหาลู่ทาง อยากจะหา เขาเรียกว่าอาชีพที่มันสร้างชีวิตได้จริงๆ หรือว่ากำลังมองหาสิ่งที่กำลังแบบว่า สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต คนเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองทักทายครูคีโอมาหน่อยนะว่า ใช่คุณไหมและกำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้ครูคีโอจะมาให้ 2 แนวคิดนะ เอาง่ายๆนะ โอเค <laughs> ก็ธรรมดาเนาะคุณ มันคือเวลาที่เรามาไลฟ์นอกสถานที่ มันเป็นไปได้ว่าสัญญาณอาจจะไม่ได้เสถียรมาก ซึ่งอันนี้ก็คือให้มองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการไลฟ์จริงๆ ซึ่งการไลฟ์จริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่หน้างาน มันก็ธรรมดาอย่างนี้แหละ ให้มองเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะว่าบางคนเครียดจริงจังมากกับการที่ จะไลฟ์แต่ละครั้ง แล้วก็แบบว่าจะต้อง perfect ทั้งหมด ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอะไรที่มันแบบ ตึงเกินไป มันก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อย ยืดหยุ่น มันก็ไม่ relax เนาะ อย่างลูกศิษย์ครูคีโอ หรือว่า ครูคีโอมีการ coaching ทางลูกศิษย์ลูกค้าหลายคนนะ ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าชอบความสบายๆ ความเป็นกันเอง ตัวเวลาที่อยู่กับครูคีโอ แน่นอนว่ามันก็ มีทั้งเรื่องของ ความสะดวกสบายด้วยนะ เวลาการที่เราออกมาไลฟ์ ออกมาทำคลิปทำไลฟ์ มันก็ต้องมีความสุขสบายด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องจริงจังด้วย ครูคีโอมี2 part ในคนเดียวกันนะคะ นั่นหมายความว่า โอเค นั่นหมายความว่าเวลาคนที่มาอยู่ใกล้ชิดครูคีโอ ก็จะเจอเวอร์ชั่นทาง part ที่เป็นเวอร์ชั่นที่เอาจริงเอาจัง และ part ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ มีความเป็นกันเองนะ อันนี้คือหลายคนบอกมา แล้วก็โอ้โอเค เราก็แบบโอ้ยดีจังเลย โอเค ซึ่ง นะ ใครรู้สึกว่าทำออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่า ยังไม่มีผลลัพธ์ <laughs> ทำออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่มีผลลัพธ์และรู้สึกว่าอยากมีผลลัพธ์เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้2วิธีคิดนี้ซึ่งมันจะเปลี่ยนคุณได้เลยนะ2วิธีคิดนี้จะทำให้จะเปลี่ยนคุณให้ได้มีผลลัพธ์ไม่มากก็น้อยในโลกของออนไลน์เพราะครูคีโอเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของสอนมือใหม่เอาชนิดที่ว่าแบบว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับออนไลน์เลยนะคือสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีผลลัพธ์เพราะว่าตัวครูคีโอเองก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะคะที่ เมื่อกลางปีที่แล้วเป็นคนที่ไม่รู้ไม่มีชุดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เลยแต่ก็ทำ จนมามีร้านแรกบนออนไลน์ได้สำเร็จ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนยังทำไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ทำได้แล้วเขามีเคล็ดลับนะคุณจะบอกให้อยู่ดีว่าไม่ใช่ ทำก็ทำไปเลยอยากทำก็ทำโดยที่ไม่มีทริคไม่มีอะไร จากคนที่ไม่รู้เรื่องเลยจนมามีผลลัพธ์จับล้านแรกบนออนไลน์ได้อันนี้คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเร็วจี๊ดเหมือนหลายคนที่ทำได้นะคะแต่ของกราฟครูคีโอมันเป็นกราฟที่แบบแบบอืดๆอืดๆอืดๆในตอนแรกแล้วมันก็พุ่งในตอนท้ายแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะใครอยากรู้2วิธีคิดนี้ พิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามาหน่อยค่ะ เราจะได้เข้าไปถึงข้อ1แล้ว พิมพ์คำว่าอยากรู้มาหน่อย โอเค ครูคีโอจะให้ข้อที่1เลยนะ ไปเลยนะ ก็คือข้อแรกนะ คุณต้อง ข้อแรกนะวิธีคิดข้อแรกก็คือ คุณจะต้องโต้ตอบกับเหตุการณ์นั้นๆอย่างถูกวิธี เป็นไงบ้างคุณลองนึกดูดีค่ะว่าสมมติว่าคุณเจอสถานการณ์หนึ่งก็คือการทำออนไลน์นี่แหละให้คุณเซตไว้ว่าการทำออนไลน์คือเหตุการณ์หนึ่ง แล้วเหตุการณ์นั้นการทำออนไลน์มันจะมีหลากหลายเหตุการณ์นะให้คุณเซตว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งแต่เหตุการณ์นี้แน่นอนว่ามันจะมีทั้งเขาเรียกว่า ในกระบวนการทำออนไลน์มันจะมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีสิ่งที่บางทีคุณเหนื่อยล้าคุณกังวลความไม่เห็นด้วยความลังเลสงสัยความเหน็ดเหนื่อยหลายเรื่องหลายเรื่องนะคะคราวนี้คุณมีเหตุการณ์ไว้หนึ่งเหตุการณ์แล้ว และคุณจะโต้ตอบกับเหตุการณ์นั้นยังไงนี่คือส่วนสำคัญ นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณ เป็นคนที่โต้ตอบกับเหตุการณ์การทำออนไลน์ในช่วงแรกในช่วงของกระบวนการสร้างตัวตนในตอนแรกคุณโต้ตอบกับเหตุการณ์นี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย challenge ฉันทำยังไงฉันจะทำได้คุณจะ แน่นอนว่าผลลัพธ์ของคนที่โต้ตอบแบบนี้ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ ดีต้องไหม มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ มันจะเห็นผลน่ะคุณนึกออกไหมว่าเขาจะทำทุกๆทางเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แต่ว่าการโต้ตอบต่อเหตุการณ์นั้นๆจะเป็นการโต้ตอบต่อเหตุการณ์ที่ในเชิงบวก เป็นการโต้ตอบที่ว่าฉันทำได้ฉันจะหาวิธีทำได้แต่ขอเวลาสักนิดหนึ่งฉันก็จะทำได้แต่ขอเวลาอีกหน่อยหนึ่งและในระหว่างทางคุณก็จะหาทาง หากระบวนการในการทำให้มันสำเร็จ แต่ถ้าสมมติว่าการโต้ตอบของคุณต่อเหตุการณ์การทำออนไลน์ในช่วงแรกๆแน่นอนว่าการทำออนไลน์ช่วงแรกมันจะเป็นช่วงที่ คุณจะเหน็ดเหนื่อยคุณจะลังเลสงสัยมันจะยังไม่มีผลลัพธ์คุณจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากหนักเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะถ้าคุณโต้ตอบกับมันว่า มันเป็นเรื่องที่ ฉันไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ได้ ฉันไม่เอาแล้ว สิ่งที่ตามมาสำหรับการโต้ตอบอย่างนี้ก็คือผลลัพธ์ในแง่ที่ไม่ประสบความสำเร็จอันจริงเรื่องนี้ไม่ได้ใช้กับเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวนะมันใช้กับทุกๆเหตุการณ์ บนโลกนี้เลยเพราะว่าสมการนี้เป็นสมการที่คุณจะต้องเจอตลอดชีวิตและจะต้องเจอมันตลอดไปขึ้นอยู่กับว่าคุณจะโต้ตอบกับสมการนี้ยังไง นั่นคือสมการเขาเรียกว่า E บวก R เท่ากับ O จริงไหมคะก็คือ event บวก R ก็คือ response O ก็คือ outcome เขาถึงมาเรียกว่าสมการนี้เป็นสมการชีวิตซึ่งคุณจะต้องเจอตลอดชีวิตเลยไม่มีใครที่จะหลีกพ้นหลบหลีกสมการนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียวนะ นะคะ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าการโต้ตอบต่อสมการหนึ่งหนึ่ง มันมีผลอย่างมากการแค่โต้ตอบต่อสมการหนึ่งหนึ่ง มันมีผลอย่างมากในชีวิตทุกมิติของคนเรา ใครเห็นด้วยบ้างใครเก็ตบ้าง ใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยมาหน่อยค่ะ ใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยมาหน่อยค่ะ เห็นด้วยนะ ถึงครูโอยังไม่เห็นข้อความแต่ครูโอติดต่างว่าคุณเห็นด้วยนะคุณแบบคุณเห็นด้วย <laughs> เอาเป็นว่าคุณเห็นด้วยนะคะโอเคค่ะคราวนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ใดๆอยู่บนโลกนี้นะขอเพียงแค่คุณมีวิธีคิด การโต้ตอบต่อเหตุการณ์นั้นๆ เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ฉันทำได้ มันดีอยู่แล้ว ขอเวลาฉันสักนิดสิ อีกนิดนึงฉันก็ได้ ขอให้คุณมีแนวคิดแบบนี้ แน่นอนว่าผลลัพธ์ ดีๆ ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จ ผลลัพธ์ที่เป็นสิ่งที่เราต้องการ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้มันจะไม่ไกลเกินเอื้อมคุณเลย ให้คุณจำไว้ตลอดเลยนะว่าสมการนี้ เป็นสมการที่คุณจะต้องเจอตลอดชีวิตแน่นอน ขอให้คุณโต้ตอบกับสมการนี้ดีๆเท่านั้นเอง โอเค โอเค ไปแล้วต่อนะคะ วันนี้ครูคีโอมาให้ สั้นๆเล็กๆชิวๆนะ ไปข้อ2 ข้อ2 ข้อ2นะคะ ครูคีโออ่านบทความหนึ่ง เขาบอกว่าข้อ2นี้สำคัญตรงที่ว่า เวลา ข้อ2แนวคิดข้อ2ก็คือว่าการฝึกฝนอยู่บ่อยๆมันจะทำให้สิ่งที่เราฝึกฝนนั้นแข็งแกร่งขึ้น มันไปสอดคล้องกับบทความที่ครูคีโออ่านมาเขาบอกว่าเส้นประสาทส่วนใดทำงานร่วมกันส่วนนั้นจะพัฒนาจนแข็งแกร่งไปด้วยกัน อีกครั้งหนึ่งนะข้อ2เส้นประสาทส่วนใดทำงานร่วมกันส่วนนั้นจะพัฒนาจนแข็งแกร่งไปด้วยกัน นั่นหมายความว่า เวลาที่เราเข้ามาทำออนไลน์ มือใหม่ออนไลน์หลายคน การทำออนไลน์มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนที่เป็นมือใหม่นะคุณจะต้องเจอแน่นอนว่าวิธีการทำไลฟ์ทำยังไง วิธีการ ถ่ายคลิปทำยังไงเซตกล้องทำยังไงเซตมือถือทำยังไงหาฉากยังไง หันหน้าเข้าแสงยังไง ฉากหลังควรจะเป็นแบบไหนที่ทำให้ ดูพรีเมียมใช่ไหมคือมันเป็นกระบวนการที่คุณจะต้องศึกษาและคุณจะต้องเรียนรู้ปรับแล้วคุณจะต้อง มันจะต้องเขาเรียกว่าคุณจะต้องทำอยู่บ่อยๆถี่ๆซ้ำๆจนชำนาญ แรกๆคุณอาจจะไม่เกิดมีความชำนาญเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่คุณยังไม่รู้วิธีการแต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆนานวันเข้าจากเดือน2เดือน3เดือนแน่นอนว่าคุณจะทำมันจนชำนาญซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่บทความที่คุณโชอ่านนะว่าพอเส้นประสาทส่วนใดทำงานร่วมกันส่วนนั้นจะพัฒนาจนแข็งแกร่งไปด้วยกัน แน่นอนว่าคุณทำออนไลน์ เริ่มต้นก็ยังไม่รู้แต่พอทำนานวันไปเรื่อยๆ เนี่ยรู้วิธีการทั้งหมดแล้วคุณก็จะทำเป็นได้ในที่สุด จากที่ใช้เวลานิดจากใช้ที่เวลามากๆหามากๆเลยนะบอกเลยว่าตอนแรกๆจะใช้เวลามากๆกันทุกคนพอถัดไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของ เนี่ยเวลาที่ ใช้น้อยลง นะแล้วคุณก็จะแบบมีผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นเหมือนครูคีโอก็เหมือนกันตอนแรกนะ ตอนแรกเป็นอะไรที่แบบว่าคุณรู้ไหมว่า การจะหาสถานที่ของครูคีโอเป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้ยแบบว่าเหนื่อยมากอะกว่าจะหาสถานที่ได้ทำไมรู้สึกว่า เหนื่อยจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอตอนหลังๆมาเนี่ยเรารู้สึกว่า โอเค ดีขึ้นเพราะเรารู้วิธีการมากยิ่งขึ้นว่าสถานที่แบบไหนมันควรจะแบบ ถ่ายคลิปได้ทำไลฟ์ได้ แน่นอนว่าพอเราทำไปเรื่อยๆมันส่งผลไม่ใช่แต่เราคนเดียวนะมันส่งผลต่อทั้งตัวลูกศิษย์ แล้วก็ตัวลูกค้าด้วยเพราะคนที่มาอยู่ใน เป็นทั้งลูกศิษย์ของครูคีโอแล้วก็ลูกค้าครูคีโอ ต่างได้ feedback มาดีมากๆรู้ไหมว่าสิ่งที่ครูคีโอได้มาคือเวลาที่ครูคีโอทำพาลูกศิษย์ทำคลิปแล้วก็พาถ่ายคลิปนะแล้วก็สอนวิธีการทำคลิปแล้วก็พาทำไลฟ์เนี่ย เวลา feedback กลับมาคือเวลาที่คนไปมองหน้าเพจเขา ล้วนแต่บอกชมได้คำเดียวว่าว้าว ว้าวทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูผลงานลูกศิษย์ของครูคีโอ นิดหนึ่งก่อนนะคะว่าเฮ้ยจริงไหม โอโมหรือเปล่า อ่ะโอเค อย่างครูเอมิลี่นะเนี่ยครูเอมิลี่คลิปนี้เป็นคลิปไวรัลซึ่งครูคีโอพาครูเอมิลี่ไปถ่ายคลิปครูเอมิลี่อยู่ในโปรแกรมรับถ่ายรับต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะตอนนี้จบแล้วแต่ว่าแน่นอนว่าผลงานมันก็ยังติดอยู่ที่เพจของครูเอมิลี่อยู่จริงไหมคะใครมาดูก็โอ้โหต่างชมเสียงเดียวกันว่าคลิปพรีเมียมมากๆพรีเมียมแบบจริงๆเลยนะไม่ได้แบบว่ามาพูดกันเอง คนที่สองแน่นอนว่าเป็นพี่เชอรี่ เนี่ย คลิปพี่เชอรี่ ครูคีโอได้เขาเรียกว่าได้การบอกต่อจากการทำคลิปให้พี่เชอรี่เยอะมากเวลาที่เนี่ยไหมพอพี่เชอรี่เขามาเป็นลูกศิษย์ของครูคีโอเวลาที่มันมีคลิปพรีเมียมมีไลฟ์ที่สวย คนต่างถามเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณครูเชอรี่ ถ่ายคลิปมาจากไหนตัดคลิปมาจากไหนทำไลฟ์ยังไง พอพี่เชอรี่บอกว่ามาจาก KeeOh Production มีแต่คนต่างเข้ามาหาครูคีโอเนี่ยนั่นแปลว่าเรามีผลงานทำให้ลูกศิษย์ได้ยังไงผลงานนั้นมันยังจะอยู่หน้าจอลูกศิษย์อยู่อย่างนั้น ใช่ไหมคะโอเค นี่เป็นในเคสของ พี่เชอรี่ใช่ไหมคะเนี่ยครูอ้อยครูคีโอก็มีตัดต่อคลิปให้นะคะแน่นอนว่าพี่วินนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครูฉัดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบคลิปไวรัลที่มาจากKeeOh Production ทำให้นะคะเนี่ยนี่คือเป็นผลงานนอกจากนั้นยังไม่หมดแค่นั้นนะเวลาที่เราทำผลงานออกไปมันจะมีข้อความออกมาแบบ inbox เข้ามาเต็มเลยบอกว่าโหคลิปสวยจังแบบพรีเมียมจังเดี๋ยวหลังพี่โอแคปมาให้ดูนะคะว่าเราทำให้ลูกศิษย์กับลูกค้าได้ยังไง นะคะขอแค่คุณมีวิธีคิดแนวคิด2ข้อที่ครูคีโอบอกมา แน่นอนว่าคุณจะทำออนไลน์ได้รุ่งมากๆนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าการทำออนไลน์ในช่วงเริ่มต้นเป็นอะไรที่แบบ ยังไม่ค่อยคล่องอยากมีคนช่วยพาจับมือทำและเห็นผลลัพธ์ ครูคีโอมีโปรแกรมที่สามารถช่วยคุณได้ทันทีคือครูคีโอเป็นครูพี่เลี้ยงคุณเป็นระยะเวลา2เดือนนะคะแน่นอนว่าครูคีโอจะสอนวิธีการถ่ายไลฟ์ถ่ายคลิป และก็ยังพาไปถ่ายคลิปความรู้และก็ตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมจำนวน30คลิปซึ่งมีมูลค่า 40,000 บาทแล้วก็ให้การ private coaching จำนวน90นาทีซึ่งมีมูลค่า 45,000 บาท นอกเหนือจากนี้นะ ในตลอดระยะเวลา2เดือนพี่โอจะ coaching ให้ ทั้งหมดเกี่ยวกับออนไลน์ จากประสบการณ์จริงของพี่โอเลยว่าจากคนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับออนไลน์เลยทำยังไงถึงมีผลลัพธ์ซึ่งราคาเต็มของ ตัวคอร์ส mini mentor ตัวนี้นะคะที่ครูโอเป็นครูพี่เลี้ยงให้จำนวน2เดือนตอนนี้เนี่ยคอร์สเต็มอยู่โปรแกรมนี้อยู่ที่ 120,000 บาทแต่ถ้าคุณสนใจภายในไลฟ์นี้ครูคีโอให้1สิทธิ์เท่านั้นครูคีโอให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 92,000 บาท 92,000 บาทนะคะ1สิทธิ์เท่านั้นให้ในไลฟ์นี้และจบไลฟ์ภายใน1ชั่วโมงเท่านั้น1สิทธิ์เท่านั้นนะคะที่ครูคีโอจะให้บางคนอาจจะบอกว่าอยากให้ครูคีโอดูแลนะแต่ว่า 92,000 มันแบบว่าแรงไปนิดนึงขอแบบว่าลดลงมาได้ไหม ได้เลยค่ะโปรแกรมนี้โปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมนะคะเป็นโปรแกรมยอดฮิตของครูคีโอมากคือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจะเป็นยังไง จะแต่งตัวไม่เป็นหาสถานที่ไม่เป็นตัดต่อคลิปความรู้ไม่ได้ โปรแกรมนี้ช่วยคุณได้ทันทีครูคีโอ นอกจากจะถ่ายและตัดต่อคลิปให้คุณนะถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมให้คุณครูคีโอยังพาหาสถานที่ coaching ปรับเปลี่ยนลุค ให้คุณได้ทันทีเลยนะ รวมทั้งชุดด้วย คุณรู้สึกว่าหาชุดไม่ได้ครูคีโอจะช่วยไกด์ให้ ถ้ารู้สึกว่าไม่มีครูคีโอก็ยังมีชุดของตัวเองแหละให้เช่า นี่แหละ คือแบบครบวงจรเลย มาแต่ตัวเท่านั้น แน่นอนว่าคุณจะได้มีคลิปพรีเมียม ตัวโปรแกรมนี้อ่ะเฉพาะรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมนะคะ ก็คืออย่างน้อยคุณจะรู้วิธีการทำงานของโออยู่เบื้องหลังเลย โปรแกรมนี้มันมี 3 แพ็กเกจนะ แพ็กเกจแรกเจอกัน 1 ครั้ง ถ่าย 10 คลิป ถ่ายและตัดต่อ 10 คลิป มูลค่า 16,000 บาท แล้วแพ็กเกจที่ 2 คือเจอกัน 3 ครั้ง 30 คลิป 40,000 บาท แพ็กเกจที่ 3 เจอกัน 5 ครั้งถ่ายให้ 50 คลิปนะคะ ราคา 60,000 บาท แต่ถ้าคุณสนใจ ภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากจบไลฟ์นี้ครูคีโอจะให้ส่วนลดแต่ละแพ็กเกจ 1,000 บาทนะคะ แต่ว่าตัวแพ็กเกจเนี่ยให้จำนวน 2 สิทธิ์เท่านั้น ถ้าใครสนใจนะ add star add เข้ามานะคะที่นี่เลยนะคะ Line OA @KRUKEEOH นะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุด ผ่อนได้ 0% สูงสุด 3 เดือนเลยแหละ โอเค นี่นะคะ นี่คือ ธนาคารที่เข้าร่วมสามารถได้ทุกธนาคาร โอเค ถ้าใครสนใจจัดการตัวเอง ความไม่รู้มันมีราคาแพง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่าไปเสียเวลาให้กับการ take course หรือว่าไปเจอคนที่ไม่ทำช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์จริงๆนะคะ ถ้าคุณมาหาครูคีโอตรงประเด็นเลย แน่นอนว่าคุณจะรู้วิธีการเบื้องหลังทั้งหมดที่ครูคีโอทำงาน เพียงแค่มาใกล้ชิดเนี่ย5 ครั้งคุณก็รู้วิธีการแล้ว โอเคค่ะ จัดการตัวเองนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ไลฟ์นี้ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย